มึงว่า คนในคุกเขาอยู่กันยังไงวะ
อืมจริงๆก็ ไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเหมือนกันนะแบบคนรอบตัวหรือใครที่เราเคยได้ยินเรื่องมันก็ไม่เคยมีใครเล่าอะเนาะ แต่ว่ามันมีเราเพิ่งอ่านหนังสือมาก่อนหน้าเนี่ยแบบชื่อไม่ใช่ที่ของเรา เขียนโดยคุณแพทพาวเวอร์แพทที่เขาเข้าไปข้างในแล้วเขาก็ได้ออกมาใช่ปะอืมเราก็เลยแบบเออมันมีแบบ รายละเอียดมี detail ที่อยู่ในนั้นอะแบบเยอะมากเลยที่เราก็เออ คือมันก็ถามว่าน่าสนใจมันก็คือเป็นสิ่งที่เราไม่เคยรู้มาก่อนอะเนาะว่าแบบ คนในนั้นเขาอยู่กันยังไงอะไรเงี้ยแต่เราว่ามันก็เป็นเหมือน อุทาหรณ์ละกันที่ดีว่าแบบมันก็มี สิ่งที่มันทั้งดีและไม่ดีทำให้เราแบบอาจจะไม่อยากกลับ เข้าไปอีกเขาก็ต้องทำให้คนไม่อยากกลับเข้าไปอีกอยู่แล้วอะเนาะอืม เขาเล่าตั้งแต่แบบว่าเขาตั้งแต่เด็กอะเขาเป็นเด็กที่แบบว่าเหมือนตั้งใจเรียนใช่ปะ แต่ว่าพอเริ่มโตเป็นวัยรุ่นเงี้ยเขาก็เริ่มแบบ รักดนตรีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ค่อยแบบอยากจะทำตามแบบเหมือนเส้นที่สังคมคิดว่าจะต้องเรียนจบมหาลัยนู่นนี่นั่นเขาก็เลยเหมือนแบบตั้งใจแบบไม่เรียนต่อแล้วก็ไปแบบหางานทำแบบไปเล่นดนตรีตามร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ก็สนุกอะแล้วก็จับพลัดจับผลูได้แบบดังขึ้นมาเป็นนักร้องจริงๆมีวงจริงๆแล้วก็ ดังมีชื่อเสียงมีเงินทองเขาบอกเขาก็ใช้เงินแบบสุรุ่ยสุร่ายเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ยาเสพติดก็เป็นส่วนหนึ่งที่เขาแบบลองเพราะเขาก็เที่ยวเขาก็ทำงานกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยอืม จนอยู่มาวันหนึงก็นั่นแหละเขาก็เหมือนโดนจับเพราะว่าแบบ เหมือนเพื่อนอะฝากของไว้ที่คอนโดเขาแล้วบอกให้เอาลงไปให้พอจังหวะเอาลงไปให้ก็คือโดนจับเลย อืม พอโดนจับอะเขาก็แบบตกใจมากงงอะไรอย่างเงี้ยแล้วจริงๆโทษเขาอะมันไม่ควรจะหนักขนาดนี้เพราะเหมือนเขาเหมือนไม่ได้เป็นแบบว่าคนขายแต่เหมือนเขาโดนโทษแบบคนขายคือเขาบอกว่าโทษอะมีหลายระดับ ตามแบบว่า ชนิดของยาเสพติดหรือว่าจำนวนที่มีในครอบครองหรือว่าเจตนาที่จะมีไว้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบโดนหนักมากแล้วตอนที่เขาเข้าไปอ่ะเขาก็ยังไม่คิดตอนที่เขาติดคุกคืนแรกเลยอะนะเขายังไม่คิดเลยว่าเขาจะต้องแบบว่าเข้าไปในเรือนจำนานขนาดนั้นอาจจะแค่คิดว่าแป๊บๆก็โดนปล่อยแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยอืมเขายังแบบไม่เคยรู้เรื่องคุกมาก่อนเลยเขาถามคนที่อยู่ในคุกด้วยกันอ่ะแล้วเขาก็เลือกเหมือนคนที่แบบเอิ่ม ดูมีประสบการณ์แบบว่า <laughs> อยู่ในคุกมานานอะไรเงี้ยว่าแบบเออถ้าเข้าไปอยู่ในเรือนจำอ่ะใครใหญ่สุดเขาคนนั้นเขาเลยตอบว่าหัวหน้าแดนซึ่งเขาอะเข้าใจว่าหัวหน้าที่ชื่อแดน เออแล้วก็เลย เขาก็คิดได้นะเขาคงแบบยังเด็กแล้วก็วัยรุ่นมากๆตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยอืมจนเนี่ยเขาก็ถูกเอ่อเข้าไปใช่ปะซึ่งตอนนั้นเขาเป็นดาราแล้วนะเขาก็เป็นข่าวใหญ่โตมีนักข่าวมาสัมภาษณ์อะไรเงี้ยแล้วเขาก็ให้สัมภาษณ์ไปว่าเขาเหมือนอยากจะเอาความรู้เรื่องดนตรีเรื่องศิลปะอะไรเงี้ยเข้าไปช่วยเหลือคนในคุก พอเขาโดนเข้าไปในแบบเรือนจำอะเขาจะเหมือนเรียกว่าแดนแรกรับอืมเหมือนเป็นแบบที่ที่ฝากขังก่อนที่จะศาลจะตัดสินกระบวนการทั้งหมดจริงๆอะไรเงี้ยซึ่งปกติเหมือนบางคนหลายหลายคนจะต้องไปอยู่ในแดนแรกรับสามมั้งแต่ว่า เขาอะได้ไปอยู่ในแดนแรกรับสี่ซึ่งเหมือนเป็นแบบชุมชนบำบัดคือแดนเนี้ยเขาจะเหมือนเน้นเรื่องการแบบว่าใช้ดนตรีใช้ศิลปะบำบัดเอ่อคนที่อยู่ในนั้นอะไรเงี้ยเขามีความสามารถด้านนี้แล้วเขาก็ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ด้วยไงเขาก็เลยเหมือนเออโดนไปอยู่ในในแดนนั้นอืม เขาก็บอกว่า วันแรกที่เข้าไปอ่ะคืนแรกอ่ะก็คือไม่ได้นอนเลยเพราะว่าทุกคนรู้แล้วว่าเขาเป็นนักร้องเป็นดาราทุกคนเห็นข่าวแล้วเขาจะถูกส่งมาที่นี่ใช่ปะคนก็มาถามเขาเรื่องเกี่ยวกับในวงการบันเทิงแบบเยอะมากว่าแบบ เอ็ม วี ถ่ายยังไงคอนเสิร์ตเล่นได้ราคาแบบไรเท่าไหร่หรือไปออกรายการนี้ได้เงินเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยอืมกับอีกเรื่องนึงที่เขาแบบรู้สึกประทับใจก็คือคนในนั้นอะแบบช่วยเหลือกันมากๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาเข้าไปครั้งแรกอะเขาไม่มีอะไรติดตัวเข้าไปเลยนะแบบแม้กระทั่งแปรงสีฟันยาสีฟันสบู่อะไรเงี้ยก็คือต้องเข้าไปซื้อข้างในซึ่งเขาไม่มีเงินก็คือเหมือนนักโทษข้างในอ่ะเขาจะต้องเหมือนช่วยเหลือกันอ่ะแบบแบ่งเงินหรือช่วยซื้อของให้แบ่งอะไรที่ให้กันใช้ได้ แล้วก็เขาก็ เข้าไปในเมื่อประมาณแบบสิบหกสิบเจ็ดปีก่อนอ่ะยังมีเหมือนเรื่องของโซ่ตรวนที่ต้อง เอ่อติดไว้ที่ข้อเท้าอะไรเงี้ยทุกคนก็เหมือนช่วยกันสอนว่าแบบต้องดูแลมันยังไงเพราะว่ามันก็จะมีการเสียดสีมีการแบบเปียกมันจะขึ้นสนิมต้องรักษาดูแลแผลอะไรอย่างเงี้ยอืมเขาก็บอกว่าเออเขาไม่เคยคิดว่าจะได้เจอการช่วยเหลือแบบนี้อืม
แสดงว่าคนภายนอกก็รับรู้ข่าวคนภายในก็รับรู้ข่าว
ใช่ใช่เพราะว่าข้างในอ่ะเขามีทีวีเขาก็เล่าในหนังสือเขาก็เล่าแบบว่าเป็นเห็นเป็นแบบเป็นภาพเลยนะว่าแบบเข้าไปอ่ะมันจะเหมือนมีห้องนอนแบบรวมกันเขาบอกว่านอนแบบไหลชนไหลเลยอ่ะคือแบบอัดมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อืมมันจะมีกิจวัตรประจำวันแบบเป็นตารางว่าแบบตื่นตอนนี้กินข้าวลงไปทำนู่นทำนี่กินข้าวอีกทีนึงทำกิจกรรมฟรีแล้วกลับขึ้นมานอนพอเหมือนสามทุ่มเขาก็จะล็อกประตูห้องขังก็คือไปไหนไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยกับอีกเรื่องนึงก็คือตอนนอนอ่ะนอกจากนอนไหลชนไหลแล้วอ่ะก็คือนอนเปิดไฟและเป็นไฟแบบไฟสีขาวอ่ะซึ่งเขาว่าเขานอนไม่ได้เลยเพราะแบบ อยู่ห้องนอนของคนส่วนใหญ่ไม่ปิดไฟมืดก็อาจจะเป็นไฟส้มหน่อยที่มันนอนแล้วสบายนี่คือแบบไฟขาวอ่ะเขาว่าเออมันเป็นเรื่องที่เขาแบบว่ารู้สึกว่าแบบ รู้สึกนอนไม่ได้เลยแล้วก็อยู่อยู่อยู่ยากอยู่ลำบากอะไรเงี้ยแต่เขาก็พยายามนะเขาก็อยู่อยู่กับที่นี่ไปใช่ปะเหมือน มันเป็นชุมชนบำบัดเขาก็เลยเหมือนอ่ะเนี่ยทีมเหมือนทีมคนที่เจ้าหน้าที่ที่ควบคุมในนั้นนะเขาก็ให้ เขาเอาไปสอนคุณแพทเอาไปสอนแบบสอนเล่นดนตรีบ้างสอนวาดรูปบ้างอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในนั้นโดยที่เขาบอกเขาก็พยายามทำตัวให้กลมกลืนที่สุดไม่ได้แบบว่าสิทธิพิเศษหรือว่าโดดเด่นกว่าคนอื่นเพราะเขาก็รู้อยู่แล้วมันก็คงมีคนหมั่นไส้แบบความแบบดาราอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ ทำตัวเหมือนคนอื่นที่สุดกินนอนเหมือนคนอื่นเขาบอกว่ากินข้าวอ่ะสมัยก่อนอะเนาะอันนี้เขาเน้นย้ำมากๆว่าเป็นสมัยก่อนว่าแบบข้าวอาจจะยังไม่ได้คุณภาพดีมากเลยมีแบบกรวดหินทรายปนอยู่ในข้าวก็ต้องกินเข้าไปเนื้อสัตว์ก็คือแบบแทบจะไม่มีเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบปลาที่แบบเขาบอกว่าให้คิดถึงปลาที่ชิ้นที่เล็กที่สุดที่มันจะอยู่ในแกงได้อันนั้นอะคืออยู่ในแบบเป็นอาหารของคนในนั้นแต่หลังจากตอนนี้มันก็พัฒนาอาหารก็ดีขึ้นมากแล้วอะอืม ทีนี้เขาก็เล่าอีกว่ามีเรื่องใช้เงินอืมก็คือเหมือนคนในนั้นอะจะไม่สามารถมีเงินสดติดตัวได้ใช่ปะก็คือจะเป็นเงินเหมือนเป็นบัญชีที่เปิดไว้แล้วก็ให้คนข้างนอกโอนเข้าไป อืมแต่เขาบอกว่าเขาจะให้คนในนั้นอะใช้เงินได้ไม่เกินวันละสามร้อยบาทอืม ก็คือ เพราะว่าเหมือนแบบไม่อยากให้ใครรวยกว่ากันข้างในนั้นไม่อยากให้เกิดการสร้างแบบอิทธิพลแบบแก๊งสเตอร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบเหมือนรู้คุณค่าของเงินแล้วก็ใช้เงินแค่เท่าที่จำเป็นจริงๆเพราะเขาก็จะใช้เงินในการซื้อแบบ ของอุปโภคบริโภคในชีวิตประจำวันแบบพวกสบู่แชมพูยาสระผมหรือว่าเอ่อข้าวที่สมมติวันไหนที่ไม่สามารถกินแบบมื้อที่ทางทางเรือนจำจัดให้ได้จริงๆอะไรเงี้ยก็ แบบสามารถเอาเงินไปซื้อข้าวที่เรือนจำแบบ provide พิเศษให้แต่ว่าทุกอย่างก็ต้องมีแบบ การลงชื่อจองล่วงหน้านะไม่ใช่ว่าแบบจะเดินไปซื้อได้เลยอะไรเงี้ยคือแบบสมมุติประกาศว่าทุกๆวันศุกร์จะมีเมนูพิเศษก็คือต้องลงชื่อตั้งแต่วันจันทร์วันอังคารแล้วว่าฉันจะรับเมนูพิเศษราคาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วเขาก็บอกว่าจริงๆตรงเนี้ยมันก็เห็นแบบ การแบ่งปันระหว่างคนในนั้นด้วยเหมือนหนึ่งช่วยเหลือกันอะไรที่แบบสมมุติอันนี้ทำแทนคนนี้คนนั้นแล้วก็ตอบแทนกันด้วยแบบอ่ะเดี๋ยวเลี้ยงมาม่าห่อหนึ่งอะไรเงี้ยมันก็เป็นการเหมือนช่วยให้ทุกคนแบบอยู่ร่วมกันได้อะอืม
ซึ่งคนในแดนนั้นติดคุกด้วยสาเหตุเดียวกัน
ไม่เขาเหมือนแบบว่าเป็นแดนที่เหมือนเป็นพรีอ่ะเหมือนเป็นสมมุติว่าถ้าเป็นโรงเรียนเขาเหมือนอนุบาลแบบเตรียมอนุบาลอะไรเงี้ยรอรับการตัดสินโทษใช่ซึ่งเขาบอกว่าคนในเนี้ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัยรุ่นเพราะว่าเหมือนเป็นแดนที่มีการแบบเข้าออกเยอะแบบโทษเบาอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้แบบยังไม่ได้ตัดสินเยอะมันก็จะเข้าออกแล้วก็ค่อนข้างวุ่นวายเสียงดังทีเนี้ยเขาก็เหมือนโดนศาลตัดสินว่ามีความผิดแล้วก็จะถูกจำคุกห้าสิบปี
โทษ
อืมซึ่งเขาก็เลยบอกว่าเขาช็อกมากแบบคือมันคือเกือบชีวิตของคนคนหนึ่งแล้วอะนึกออกปะแล้วก็จะต้องถูกย้ายไปที่เรือนจำบางขวางอืมอันนี้ที่เหมือนเราเคยได้ยินชื่อกันบ่อยๆเนาะอืมก็จะถูกย้ายไปที่นั่นตอนแรกเขาก็แบบท้อมากแบบคงไม่ไม่ไม่แบบไม่ได้ออกไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่ก็ ย้ายถูกย้ายไปเขาบอกว่าที่นั่นอะเอ่อนักโทษส่วนใหญ่อะค่อนข้างมีอายุแล้วก็เงียบสงบแบบหมายถึงว่าไม่ได้วุ่นวายเหมือนเหมือนที่แรกที่เขาเคยอยู่เพราะว่าค่อนข้างเป็นโทษหนัก แล้วก็โทษนานแบบอยู่กันมานานแล้วแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกคนก็คือเหมือนอยู่กันจนคุ้นเคยแบบมีความเคารพมีความเกรงใจต่อกันอะไรเงี้ยอืมเขาก็เข้าไปอยู่ที่นั่นแล้วก็ เหมือน เขาก็คิดกับตัวเองอ่ะมันก็มีความท้ออยู่ในจุดๆหนึ่งแล้วจนถึงวันหนึ่งเขาก็คิดกับตัวเองว่าถ้าสมมติเขาจะต้องอยู่ที่นี่ไปอีกห้าสิบปีอ่ะเขาจะอยู่ยังไงแบบให้มันแบบว่ามีความสุขแล้วก็รู้สึกแบบเหมือนมีคุณค่าในตัวเองอะไรเงี้ยอืมเขาก็เลยเหมือนเดิมเขาก็ใช้เนี่ยแหละวิชาแบบศิลปะแล้วก็เอ่อ การดนตรีใช่ปะเขาก็เล่นดนตรีด้วยแล้วเขาก็เหมือนมีเขียนจดหมายอ่ะเขาเป็นดารานี่เขาก็เขียนจดหมายหาแบบแบบคนที่รู้จักในวงการอะไรเงี้ยขอให้เข้ามาบริจาคเครื่องดนตรีต่างๆเพราะว่าสมัยนั้นในเรือนจำมันก็ยังไม่มีอุปกรณ์มากเขาทำโครงการนี้ไปเรื่อยจนถึงแบบขั้นได้แบบสร้างห้องซ้อมดนตรีในเรือนจำอ่ะ โดยที่เกิดจากแบบนักนักโทษในนั้นทุกคนแบบช่วยกันแบบแบกหินแบกปูนซ้อมกันเองเลยอะไรอย่างเงี้ยอืมแบบ
โดยที่เขาควบคุมโปรเจกต์จากการที่อยู่ใน
ใช่ใช่เขาแบบว่าเหมือนเป็นตัวริเริ่มแล้วก็เนี่ยขออุปกรณ์สนับสนุนต่างๆขอเงินบริจาคสนับสนุนต่างๆเพื่อมาสร้างห้องซ้อมโดยที่วงดนตรีก็คือคนที่อยู่ในนั้นเองแล้วก็เล่นตามงานต่างๆในทั้งแดนตัวเองแล้วก็ย้ายไปเล่นแดนอื่นๆด้วยนะเหมือนแบบเดินสายเลยอ่ะอืมเขาก็ฝึกเลยใครที่อยากเล่นอะไรเป็นก็มาฝึกกับเขาเขาก็เปิดคลาสเลยทั้งดนตรีแบบกีตาร์แล้วก็วาดรูปด้วยวาดรูปเขาก็วาดรูปขายด้วยนะก็เหมือนหาเงินเข้าเข้าใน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 เรือนจำอืมเรารู้สึกว่าเออมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะที่ทำให้คนในนั้นแบบรู้สึกเหมือนมีอะไรทำอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายเหมือนห้องซ้อมนั้นก็ถูกทุบนะเพราะเหมือนมีข่าวว่ามีคนเอาของแบบ มาซ่อนอะไรแบบแปลกปลอมอะไรเงี้ยสุดท้ายก็ต้องโดนทุบเขาก็บอกเออเขาแบบเสียใจมากแบบเหมือนมันทำให้ทุกคนแบบมีความสุขด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยอืม เราก็เลยว่าเออมันก็เป็นอีกมุมอ๋อแล้วเขามีสอนแบบพวกวิชาต่างๆด้วยนะเหมือนมีการเรียนปริญญาตรีได้ด้วยจากในคุกนะอันนี้เราไม่เคยรู้เรื่องมาก่อนเลยเหมือนคนเหมือนแพทเขาคุณแพทเขาไม่ได้เรียนมหาลัยต่อใช่เพราะเขาเป็นดาราเลยเขาเลยตั้งใจว่าเออไหนๆก็ไหนๆถ้าจะต้องอยู่ในนี้อ่ะเรียนปริญญาตรีเลยละกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลือกเรียนปริญญาตรีเรื่องศิลปะนี่แหละอืม จนจบในนั้นเลยนะแล้วเขาก็ทางเจ้าหน้าที่เขาก็เชิญคุณพ่อคุณแม่มาแบบแสดงความยินดีอะไรอย่างเงี้ยเลยอืม เขาก็เลยบอกว่ามันก็เป็นชีวิตที่ เหมือนจะไม่มีจุดหมายนะแต่มันก็เหมือนทำทุกวันให้มันแบบว่าทำให้มันดีไปเรื่อยๆในการแบบว่า looking forward อะไรสักอย่างอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าศาลก็มีหลายชั้นศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาใช่ปะเขาก็ถูกตัดสินว่าผิดยันศาลฎีกาเลยก็คือไม่มีไม่มีข้อโต้แย้งอื่นๆแบบไม่สามารถลดโทษได้เขาก็เลยพยายามคิดหาทางว่าทำยังไงดี เขาก็เลยไปเจอว่าแบบมันมีการเหมือนพระราชทานอภัยโทษอย่างเงี้ยอืม เขาก็เลยว่าเออเขาก็เลยตั้งใจว่าเขาจะทำสิ่งเนี้ยให้ได้รับการอภัยโทษก็คือ มันสามารถทำได้หลายอย่างในในนั้นอะนะหมายถึงเขาจะมีเหมือนมีเลเวลของนักโทษแบบหนึ่งสองสามสี่ห้าอย่างเงี้ยแบบชั้นดีชั้นเลวชั้นดีมากอะไรเงี้ยทุกคนที่เข้าไปอ่ะจะเป็นตรงกลางและถ้าทำผิดแบบทะเลาะกันหรืออะไรเงี้ยก็จะถูกลดขั้นถ้าใครทำดีหรือว่าเออมีเรียนหนังสือมีพวกธรรมะอะไรอย่างเงี้ยให้เรียนอะไรเงี้ยถ้าเรียนสำเร็จเรียนจบก็จะได้เลื่อนขั้นขึ้นไป ถ้าถึงจนถึงแบบขั้นที่ดีเยี่ยมดีมากก็จะมีสิทธิ์ได้รับการพิจารณาแบบพระราชทานอภัยโทษอืมเขาก็เลยตั้งใจทำตรงนั้นด้วยจนวันนั้นที่เขาได้แบบได้รับพระราชทานอภัยโทษก็คือเขาอยู่ประมาณสิบหกปีกับอีกแปดเดือน แต่ก็ถือว่าแบบ ก็ถือว่าลดจากห้าสิบมาเยอะแล้วนะใช่
ก็ลดจากห้าสิบ
แล้วเขาก็ยิ่งบอกว่าคนที่แบบเหมือนออกไปแล้วอะถ้าได้ออกไปแล้วแล้วทำผิดอีกอะกลับเข้ามาจะโดนแบบเหมือนคูณโทษเข้าไปอีกครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยแบบเพราะว่าเหมือนถือว่าแบบให้โอกาสแล้วอะออกไปแล้วทำไมถึงยังทำผิดซ้ำอีกอืม
ได้ยินมาว่าคนข้างในเขาก็จะยิ่งโกรธป่ะ
ใช่เหมือนแบบว่า
ใช่ไหมว่าถ้าทำโทษ หลุดไปแล้วแล้วกลับมาอีกคนข้างในก็จะยิ่งไม่ชอบ
อืม ใช่แบบ อยู่ได้โอกาสออกไปแล้วทำไมแบบเพราะเขาอะบอกว่าเขาเจอสิ่งทั้งหมดเนี้ยคือมันไม่ใช่ว่าไม่ดีซะทั้งหมดทีเดียวในเรื่องการชีวิตการเป็นอยู่มันก็ไม่มีอะไรดีหรอกเนาะอยู่ในคุกอะเขาบอกว่าเขาก็รู้เลยว่าคำหนึ่งก็คืออิสรภาพมันไม่มีอะมันแบบมันไม่สามารถจะเดินออกไปไหนได้อย่างตามใจสามทุ่มก็คือต้องอยู่ในห้องล็อกแล้วแล้วเขาก็เราอะอ่านคำหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าโอ้โหแบบอิมแพกมากก็คือเขาบอกว่าเขาไม่เคยเห็นพระอาทิตย์ตกลับขอบฟ้าเลย เพราะว่าที่เขาอยู่ก็คือทุกอย่างเป็นกำแพงกันสิ่งที่เขาเห็นก็คือพระอาทิตย์ที่ตกหลังกำแพง แค่นั้นเขาเลยบอกว่าเขาอยากเห็นวันหนึ่งที่แบบพระอาทิตย์มันตกลับขอบฟ้าอะไรเงี้ยหรือว่ากลางคืนอะออกมาดูดาวอะก็ไม่ได้นะไม่เห็นดาวไม่เห็นพระจันทร์แต่ว่าเขาเขาก็คิดในแง่ดีนะว่ามันจะมีเหมือนแบบการตรวจค้นห้องขังตอนกลางคืนเพราะว่าเหมือนแบบสุ่มตรวจอะว่าแบบอยู่เอาอะไรเข้ามาซุกซ่อนหรือเปล่าอะถ้าวันไหนโดนสุ่มตรวจจะต้องออกมายืนกลางสนามเขาก็จะได้ใช้โอกาสนั้นอะดูดาว แล้วแบบอืมก็คิดในแง่ดีเนาะ
อืม
อืมเขาก็บอกอากาศก็ในนั้นอะเนาะมันก็ร้อนก็คือร้อนสุดหนาวก็คือไม่มีอะไรจะห่มอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเป็นสมัยก่อนที่อาจจะไม่ได้มีแบบของดูแลเครื่องใช้ขนาดนั้นอะ
อืม
กับอีกเรื่องนึงที่เราแบบว่าชอบมากว่ามันน่ารักมากก็คือเรื่องเหมือนแบบสัตว์เลี้ยงในนั้นด้วยคือเขาบอกว่าคนมันเหงาอะเนาะมันก็ไม่รู้จะทำอะไรนอกจากแบบเล่นกีฬาก็หนึ่งแล้วสัตว์เลี้ยงหมาแมวอันนี้ก็ปกติใช่ปะแต่เขาบอกว่าคนนั้นนะเลี้ยงแบบจิ้งจกด้วย คือแบบว่าการเลี้ยงของเขาก็คือเหมือนเขาจะเอาข้าวอ่ะเหมือนทุกกลางวันอ่ะเขาจะเอาข้าวอ่ะเสียบกับไม้กวาดทางมะพร้าวที่มันยาวๆอ่ะแล้วก็เหมือนไปเคาะตามมุมประจำของแต่ละคนว่านี่มุมของฉันที่มีสัตว์เลี้ยงของฉันอยู่เคาะเคาะเคาะแล้วก็น้องปีเตอร์ก็จะเดินออกมาน้องจิ้งจกก็จะเดินออกมาแล้วก็มากินข้าวแล้วก็กลับเข้าไปคือเหมือนรู้กันเป็นสัญญาก็คือเลี้ยงสัตว์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลี้ยงมดเนี่ยก็ไปจับมดมาอยู่ในขวดมีดินอะไรอย่างเงี้ยอืมเราก็ว่ามันก็ ก็เป็นแบบสิ่งหนึ่งที่อาจจะทำให้เขาแบบเบนความสนใจไปจากการที่เขาจะต้องติดคุกอยู่ในนี้อะไรเงี้ยกับ เรื่องเพื่อนก็เหมือนกันอย่างที่เขาพูดมาตั้งแต่แรกว่าแบบเพื่อนช่วยเหลือกันใช่ปะแต่ว่ามันคนไม่ดีเขาก็เหมือนพยายามไม่ไปยุ่งไม่แบบไม่ไปพูดให้ร้ายใครเหมือนใครจะมาว่าเขาเขาก็เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะถ้ายิ่งไปพูดอ่ะถ้าฝั่งนั้นไปพูดต่อมันก็จะแบบมีไม่อยากสร้างศัตรูในนั้นนะอยู่เงียบๆดีกว่าเขาแต่เขาก็บอกว่าเพื่อนในเนี้ยเพื่อนในคุกอ่ะเหมือนพบกันเพื่อจากไม่จากเป็นก็จากตาย จากเป็นก็คืออาจจะได้ออกจากคุกหรือว่าได้ย้ายแดนไปอยู่ที่อื่นแต่จากตายก็คือฆ่าตัวตาย เขาบอกเขาเจอคนฆ่าตัวตายในคุกสามครั้งในชีวิตเขาที่เขาอยู่ในคุกมา อืมแบบทนไม่ไหวอ่ะเหมือนแบบ ฆ่าตัวตายเลยแบบผูกคอกับประตูหรืออะไรอย่างเงี้ยอืม เขาบอกมันก็คงเป็นกรรมอ่ะเนาะแบบบางคนที่ค้ายาเสพติดหรือว่าฆ่าคนอะไรเงี้ยเขาก็เห็นเลยว่ามันเป็นผลของกรรมจริงๆอ่ะ ถ้าไม่ตายเองในนี้ก็อาจจะตายด้วยความทุกข์ทรมานว่าคนข้างนอกที่รอเขาอยู่อะตายก่อนบางคนติดคุกนานมากพ่อแม่แบบ เสียหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยอืมก็อาจจะรอไม่ไหว แล้วมันก็ในนั้นมันก็พรากทั้งอิสรภาพแล้วก็เวลาของคนไปจริงๆอ่ะ
อืมแต่สุดท้ายดูเขาเป็นคนที่มองโลก ในแง่ดีเนาะ
ใช่คือเหมือนเขา เขาแบบ เหมือนคิดไปคิดได้ในนั้นนะว่าแบบที่ผ่านมาก่อนที่จะเข้ามาต้องเข้ามาในเนี้ยเขาใช้ชีวิตแบบไม่สนใจพ่อแม่เลยเล่นดนตรีอย่างเดียวอะไรเงี้ยแล้วพอเข้าไปเขาคิดถึงว่าเขาจะแบบ ทำยังไงตัวเองให้ดีเขาบอกว่าออกมาแล้วอะอะไรอะไรก็ควบคุมไม่ได้หรอกหมายถึงว่าเขาไม่รู้ว่าสังคมจะให้โอกาสเขาไหมในฐานะที่เขาเพิ่งออกมาจากข้างในนั้นใช่ปะเขาก็บอกเขาต้องทำตัวเองให้ดีให้มีคุณค่าก่อนฉะนั้นสมมติเขาเรียนจบปริญญาตรีนะเขามีความรู้ด้านดนตรีอย่างน้อยเขาก็ไปสอนกีตาร์อะไรอย่างเงี้ยได้เขาบอกว่าเอออยากให้สังคมเหมือนให้โอกาสคนที่มาจากในนั้นคือมันก็มีข่าวแหละว่าออกมาแล้วก็ยังทำผิดแต่เขาว่านั่นเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากๆแล้วมันก็ถูกพูดถึงในข่าวแต่จริงๆคนส่วนมากออกมาแล้วไม่มีใครอยากกลับเข้าไปอีกแล้วอะแล้วก็ในคุกเขาก็เหมือนพยายามที่จะ เหมือนสร้างโอกาสหลายๆอย่างเช่นแบบสอนเชิญแบบเชฟดังๆอ่ะเข้าไปสอนทำอาหารแบบพวกสตรีทฟู้ดง่ายๆที่สามารถออกมาแบบตั้งตัวทำขายได้เลยหรือแบบมีทุนกู้ยืมให้ไปตั้งตัวให้ไปใช้ชีวิตอ่ะคือทุกคนอ่ะไม่มีใครอยากให้กลับเข้าไปแล้วก็ไม่อยากให้มีไม่อยากกลับเข้าไปแล้วอ่ะอืมก็อยากให้ทุกคนเหมือนให้โอกาสเขาแล้วเขาก็เหมือนเขาก็รู้สึกว่าเขาโชคดีที่ออกมาแล้วก็ คนให้โอกาสเยอะคนยังแบบ มี connection ยังมีแบบว่าให้โอกาสให้งานทั้งตัวผู้จัดการทั้งแฟนคลับเองอะไรเงี้ยอืมเขาก็ตั้งใจว่าจะแบบทำ ทดแทนเวลาที่เสียไปในในที่เขาอยู่ในนั้นอืมกับยังช่วยเหลือคนที่อยู่ในนั้นด้วยเพราะเขาก็รู้ว่ามันเป็นยังไง อืม เราก็เลยรู้สึกว่าชีวิตเขามันก็ เหมือนได้มาเล่าอีกมุมเราก็ไม่ค่อยได้เห็นเอ่อเรื่องราวของคนที่อยู่ในนั้นมาก่อนเราก็ออกมาเขียนหนังสือเล่าแบบนี้นะแล้วเราก็รู้สึกว่าเขาก็เล่าได้ด้วยความที่แบบ เจอมาจริงๆแต่ว่าไม่ได้แบบจ้าช่วงมันดีหรือมันไม่ดีเขาเล่าทั้งมุมดีไม่ดีให้เราไปตัดสินให้ไปคิดเอาเองแต่สุดท้ายแล้วเขาก็แค่บอกว่าอย่าทำผิดเลยอย่าเข้าไปเลยอ่ะอืมแล้วมันก็อ่านอ่านแล้วแบบ เข้าใจแล้วก็เห็นชีวิตในนั้นมากขึ้นแบบที่เราไม่คิดว่าเราจะได้เห็นแบบนี้เหมือนกันอะไรเงี้ย อืม